โอ้สวยจัง ป๊าดนะเป็นครั้งแรกนะที่พี่เสือถ่าย นะพระอาทิตย์ยามอัสดงนะที่ ลานหลวงปู่ปาริจิตจำปาดงนะครับโอ้สวยงามมากทุกคน ว้าวสวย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 มากๆเลยนะฮะ โอ้สวยสวยเนาะ สวยมากทุกคนสวยมาก อ่ะทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะครับ นะส่งกาแฟนะครับ มาให้ช่อง YouTube หลายช่องเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็รวมถึงช่อง ยายสมอนนะสมอนชาแนลนะหนึ่งกล่องนะครับผมแล้วก็ช่อง นะเสือพาไปนะฮะ นะหนึ่งกล่องเนาะนะครับ นะเห็นว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับก็ได้รับเหมือนกันนะฮะแล้วก็มารับกันไปแล้วนะแต่พี่เสือมาไม่ทันนะตอนที่คุณลุงคุณป้าแจกนะครับผม นะครับโอ้แสงแดดยามนี้นะครับยามใกล้ค่ำยามสนธยานะครับ สวยงามนะครับ ว้าวมุมนี้นะฮะแจ่มแจ๋ว ไม่น่าเชื่อนะฮะป๊าดสวยแท้นะครับ มองเห็นเปลนะครับ แล้วก็สะพานมิตรภาพจำปาดงนะครับ ป๊าดอ่ะข้ามสะพานไป เสร็จแล้วก็ หลายท่านได้เห็นในคลิปแล้วนะหลายท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับ นะตอนนี้เรามีรั้วไม้ไผ่นะทุกคนนะครับ นะที่พี่อุ้มเอามานะ เอ่อเขาเรียกอะไรทดลองเนาะทดลองนะวางดูนะเป็นอย่างไรเนาะนะทุกคนนะครับสวยงามมากเลยนะ นะเป็นการ decorate นะครับตกแต่งสถานที่นะทำให้เกิด อ่าเรียกว่า ภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับ จะสวยงามยิ่งขึ้นนะถ้าเราเอาดอกไม้นะครับมาปลูกไว้ข้างหลังรั้วอีกนะครับผม นี่นะฮะสวยจริงๆเลยยามเจอแสงยามอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้ายิ่งสวยงามกว่าเดิมถ้าในอนาคตเรามีต้นไม้นะดอกไม้หลายพันนะครับ หลายสีสันนะมาตั้งนะเรียงรายอยู่เนาะยิ่ง สุดยอดไปเลยนะมุมนี้นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผม แต่แต่งแต่ละแรงแต่แต่งแต่งแตงแตงโอ้โหเป็นไงล่ะมุมนี้มันสวยจริงๆทุกคน ป๊า
โอ้
ดนี่นะฮะจุดถ่ายรูป
มีหอยขมด้วยนะคะมีอึ่งอ่างด้วยนะคะ
นะหรือจุดเช็คอินใหม่นะฮะ อือหือไม่น่าเชื่อนะครับ
มีหอยเชอรี่ด้วยนะคะ
มีอะไรนะ ในหนองน้ำนี่เหรอ
ค่ะ มีหอยเชอรี่นะคะ
ในสระน้ำเรานี่เหรอ
มีลูกหอยด้วยนะคะ
อ้าวมีผักบุ้งด้วย
มีปลาลูกมีปลาลูกคอกด้วยนะคะ
ปลาลูกคอกคืออะไรอ่ะ
ลูกปลาช่อนนะคะ
อ๋อลูกลูกไข่มันใช่ไหมที่
ปลาเป็นตัวเลยค่ะนั่นน่ะ
อ๋อ นู่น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 
ลูกปลาช่อนนะเป็นฝูงเลยนะคะ
อ๋อทำไมเยอะขนาดนั้นอ่ะ
อืม
อ๋อทุกคนดูนะครับ
มีผักบุ้งด้วยนะคะ
เป็นร้อยร้อยตัวเลยนะครับ ดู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 ปัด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 โอ้โห
มีปลาซิวด้วยค่ะ อืม
ปลาเยอะมากนะครับ ทางนี้ก็มีอีกเยอะเลยนะตรงนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับ
อืม
ฮะ
ตกใจหมด หนูนึกว่าโทรศัพท์หนูตกน้ำ โทรศัพท์ตกน้ำ โอ้โห เข้าบ้านไม่ได้เลยหนูไม่ไฟฆ่าตาย
โอ้ปลาเยอะจริงๆทุกคนดู โอ้โห
มีปลิงด้วยเปล่าขนาดใช่ปลิงไหมนะ
ต้องให้กัปตันลงไปดู นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีปลิงไหมนะถ้ากัปตันลงไปแล้วไม่มีปลิงก็แสดงว่าไม่มีนะครับ
เดี๋ยวรอให้รอให้หอยเชอรี่มันโตก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้มาก้อยกันแน่เลยนะคะ
โอ้แสงสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูมุมอื่นบ้างนะทุกคนนะครับ โอ้มุมนี้ก็ยิ่งสวยนะเห็นไหมครับ มองเห็นความเขียวขจีนะครับ ของอ่าไร่มันสำปะหลังนะครับ สวนยางนะครับป่ายูคาโอ้โหสวยจริงๆนะครับ อ่ามองเห็นบ้านนะครับ หลังน้อยคอยรักนะสีเทอร์คอยส์
จิ้มไม่หยุดเลยขนาดเหลือแต่เม็ด
หลังคานั้นสีเดียวกับ ที่พี่เสือทาสีนะในบ้านเลยเนาะนะครับ ซึ่งตอนนี้ยายสมรก็กำลังทาสีอยู่นั่นเองนะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปนะแล้วก็ดูไลฟ์สดให้ยายสมรด้วยนะทุกคนนะครับ ยายสมรยอดวิวน้อยมากนะครับ นะอยู่นี่ยายไม่ได้ไลฟ์เนาะนะครับยายก็ไม่มียอดวิวก็ไม่มีรายได้นะยายสมรเลย นะขอทำภารกิจทาสีบ้านนะอยู่ที่บ้านก็ยังมี นะ เอฟ ซี เข้าไปดูนะให้กำลังใจอยู่บ้างเนาะนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องเอาแล้ว
อ้าวจักรยานยานี่นะไม่ได้เอากลับบ้านหรือนี่ โอ้ทุกคนดูนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ทุ่งนายามเย็นนั้นยิ่งเห็นความสวยงาม นะการเติบโตนะฮะหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะผม โอ้สวยสวยสวยนะเนี่ยนะครับ ลมหนาวพัดแห้งหอมดอกสะแบงที่จำปาดง ความหนาวไม่นานก็คง หายไป ใจสั่นสะท้าน อ่านะครับก็เพอเจอไปเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ พาทุกท่านนะ ดื่มด่ำกับความสวยงามจากที่นาลุงพล นะบ้านจำปาดงนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในระหว่างการพักผ่อนบ้างนะครับอัพคลิปบ้างพูดคุยกันบ้างนะครับทำกับข้าวบ้างกินข้าวบ้างขับรถไปไหนเนาะในโพธิชาแนลนั่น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 โชว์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 ดริปดริปดริปนะครับ อ้าวพี่เฟื่องทำอะไรนั่นนั่น ว้าวไม่น่าเชื่อ ทอดปลาส้ม
อือฮึ
โอ้นะครับ นะคอยดูนะครับว่าพี่เฟื่องจะทอดปลาส้มติดกระทะหรือไม่นะครับ นะถ้าพี่เฟื่องทอดไม่ติดกระทะแปลว่าเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการทอดปลาส้มมาก่อน นะแต่ถ้าทอดติดกระทะนะฮะ ถ้าทอดติดกระทะแปลว่าต้องไปเรียนรู้วิธีการทอดปลาส้มใหม่นะครับ
แม่ไม่เอานี่ไม่เอานี่น่ะ ยำหอยดองอ่ะโจ้เอาให้ยายกินนี่
อืมไม่น่าเชื่อนะปลาตัวใหญ่แท้ สองตัวนี้ก็น่าจะเกือบโลนะทุกคนนะครับ โอ้หอมหอมหอมนะ หอมมากนะปลาส้มนะครับ อืม
นู่นน่ะปักแบงกินไม่ชอบ แม่เอาลูก นั่นน่ะ
แซ่บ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 พี่เสือชิมแล้วการันตีเลยนะฮะว่ายำหอยดองแซ่บมากนะฮะ
ไม่เราไม่กินดิบไงกลัวมันท้อง
ไปดูคลิปอื่นได้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะฮะพามาดูแล้วนะฮะอร่อยจริงๆนะครับ
เอาที่กับข้าว อร่อยมาก ไม่มีไม่มีตอนหรอกนะมีแต่มีแต่เครื่อง
นะชื่อคลิปเมนูแปลกๆนะฮะเข้าไปดูได้นะฮะ ชื่อคลิปเมนูแปลกๆนะฮะ
ตักไปเลยลูกโจ้
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะปกติหอยดองเขาต้อง นะดองแบบสดแต่นี่คือเราไปต้มก่อนเนาะนะเพื่อจะได้
เดี๋ยวจะมันจบปวดอะไร
อ่าป้องกันการ
ท้องเสีย
ท้องเสียคือบางคนน่ะกินของดองกินของที่ไม่สุกเนาะนะอาจจะท้องเสียนะพี่เฟื่องก็เอาไปต้มพี่เสือชิมดูแล้วแซ่บหลายนะทุกคนนะครับ พี่เฟื่องมาสุกแล้ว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 เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม เร็ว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 สุกแล้ว บางคนเขาจะไออะไรนะชุบไข่ใช่ไหมอันนี้คือเราไม่ชุบใช่ไหมฮะ
ทุบนิดนึงใช่
อ๋อที่ชุบแล้วเหรอ อ๋อชุบนิดเดียวกี่ฟอง
แต่จริงๆแล้วกระทะนี้น่ะดูไปแล้วไม่ติดกระทะไม่ชุบก็ไม่
กี่ฟองพี่เฟื่อง
ฟองเดียว
อ๋อคือชุบไม่ได้เยอะเยอะมากไม่ได้หนามากนะครับ
ใช่ ใช่
พี่เฟื่องบอกว่ากระทะนี้ดูลักษณะแล้วไม่น่าติดกระทะเพราะอะไรครับ
ใช่ มันดูที่
หนา
สีของกระทะ
อ๋อลักษณะของกระทะคือดูลักษณะจากสีนะฮะ
มัน อ่าลักษณะของ ใช่มัน มันก่อนที่เราจะไม่ให้มันติดกระทะเราต้องตั้งกระทะให้มันร้อน
อืม
น้ำมันตั้งน้ำมันให้มันร้อน
อืมค่อยเอาปลาลง
ใช่
อ่าไม่ติดจริงๆด้วยทุกคนดูดูดูลักษณะการขยับนั่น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 ปลาขยับได้นะแปลว่าไม่ติดนะฮะ
ปลาบินได้
ปลาดิ้นได้ อ่านะครับอยากรู้ว่าติดหรือไม่ติดต้องไปดูคลิปหน้านะคลิปนี้มันหมดเวลาแล้วนะฮะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมเสือพาไป
โอ้ นี่
สวัสดีครับ
กำลัง